ธนาคารออมสินใจป้ำแจกของขวัญปีใหม่ หนึ่งพัน บาทต่อรายสำหรับลูกค้าของทางธนาคารออมสิน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีข่าวดีจากทางธนาคารออมสินมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับลูกค้านะคะของทางธนาคารออมสินที่มีสินเชื่อ และมีวินัยทางการเงินดี เตรียมรับเงินขวัญถุง หนึ่งพัน บาทเข้ากระเป๋าได้เลยค่ะกับโครงการวินัยดีมีเงิน ซึ่งธนาคารออมสินจะมอบวงเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้าที่ผ่อนชำระดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ธนาคารออมสินใจป้ำมอบความสุขต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่และเป็นกำลังใจให้กับลูกค้าที่ชำระดี จ่ายตรง จ่ายครบมาโดยตลอดนะคะโดยจะมีการมอบเงินของขวัญค่ะ ให้รายละ หนึ่งพัน บาท แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะคะ เรามาเช็คกันค่ะว่าจะมีกลุ่มไหนที่จะได้รับสิทธิ์บ้าง เงื่อนไขที่หนึ่งค่ะ ต้องเป็นลูกค้าสินเชื่อนะคะที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ เงื่อนไขที่สอง มีประวัติผ่อนหนี้ชำระดีติดต่อกันไม่น้อยกว่า สาม ปีเงื่อนไขที่สามค่ะ สถานะหนี้ปัจจุบันนะคะ ต้องปกติ ต้องไม่ค้างชำระเกิน สามสิบ วันค่ะ เงื่อนไขที่สี่ค่ะ ต้องไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ หรือไม่มีประวัติตัดหนี้ศูนย์ค่ะ ใครที่เข้าข่ายเงื่อนไขนี้นะคะ ให้รีบเช็คที่แอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยนะคะ ของทางธนาคารออมสินค่ะ จะมีการส่งแจ้งเตือนนะคะ ไปที่แอปพลิเคชัน MyMo โดยลูกค้าค่ะจะต้องมีการกดรับสิทธิ์ด้วยนะคะ ซึ่งจะต้องกดรับสิทธิ์ทันทีภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เท่านั้นค่ะ หลังจากที่กดรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางธนาคารออมสินจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกของลูกค้านะคะ ภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆจากทางธนาคารออมสินนะคะ ที่มีการมอบของขวัญให้กับลูกค้านะคะสำหรับคนที่มีวินัยจริงๆ ใครที่มีแอป MyMo อยู่ในตอนนี้นะคะ รีบเปิดเช็คได้เลยค่ะ โดยจะต้องมีการกดรับสิทธิ์ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะคะ ถ้าหากว่ากดรับสิทธิ์ไม่ทัน ท่านก็อาจจะพลาดสิทธิ์ไม่ได้รับเงินพิเศษของขวัญปีใหม่จากทางธนาคารออมสิน หนึ่งพัน บาทค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากทางธนาคารออมสินค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ